กดรับไปเลยคุณผู้ชมนี่ได้มาแล้วคาตานะคุณผู้ชมครับนี่เราก็จะสวมใส่เลยคุณผู้ชมครับนี่อย่าลืมขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้มชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วชมมี 2-3 กิจกรรมด้วยกันเลยชมครับก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละกิจกรรมชม ก็กิจกรรมแรกชมครับ top up รับคาตานะใหม่ฟรีชมครับผมก็มาสอนรับคาตานะก่อนเลย นี่ชมกิจกรรมนี้ชมครับเพียงเติมเพชรนะครับ499 เพชรชมก็รับคาตานะฟรีไปได้เลยชมครับเป็นคาตานะหิมะเลือดนะชมครับตัวใหม่เลยชมครับหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ครับพี่หลอกอีกแล้วมันรับฟรีตรงไหนมันต้องใส่เติมอย่างเดียว ตอนนี้ช่องพี่ 97,000 กว่า sub แล้วชมครับก็ถ้าช่องพี่แสน sub นะชม ภายในก่อนที่คาตานะนี่อยู่ 5 วันชม ถ้าภายใน 5 วันนี้ช่องพี่ถึงแสน sub นะครับพี่แจก 3 เล่มครับน้อง น้องทำยังไงก็ได้ครับน้องจะกดไลค์กดแชร์หรือว่าไปบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องบอกใครมาช่วยกันกด sub ช่องพี่ก็ได้ครับ ช่วยกันแชร์ให้พี่หน่อยแล้วกันช่องพี่จะได้ขึ้นแสน sub ไวๆนะครับถ้าช่องพี่แสน sub พี่แจก 3 เล่มครับน้องน้องมารอรับได้เลยครับ นี่คือฟรีแน่ๆครับคือพี่แจกแน่นอนครับไม่เชื่อน้องถามคนที่เคยดูช่องพี่ได้ครับว่าถ้าเกิดพี่บอกว่าจะแจกแล้วไม่แจกนี่ น้องมาทุบช่องพี่ได้เลยครับแต่ว่า พี่แจกตลอดครับไม่ว่าจะกี่บาทพี่ก็แจกครับเพราะฉะนั้น และคาตานะแบบนี้พี่ก็เคยแจกนะครับจริงๆพี่เคยมีแจกอยู่แต่ตอนนั้นคือกี่ sub ไม่รู้ครับเลยพี่ก็แจกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถึงแสน sub เมื่อไหร่ น้องมาเอาคาตานะช่องพี่ได้เลยครับน้องเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คาตานะนี้คุณผู้ชมครับ499 เพชรถ้าเติมในเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นโปร UID อย่างเดียวนะครับ517 เพชรเติมอยู่ที่4 110 143 บาทนะคุณผู้ชมครับใช้ UID อย่างเดียวคุณผู้ชมครับผมก็จะเติมโปรนี้นะครับ143 บาทได้517 เพชรนะคุณผู้ชมครับ 540796516 อันนี้ UID ผมนะครับ ผมก็กด UID เข้าไปแล้วกดเติมเลยเรียบร้อยคุณผู้ชมเติมอีกเครื่องนะผมใช้โทรศัพท์เติมเหมือนกัน เรียบร้อยคุณผู้ชมเข้าแล้วเห็นปะโอ้โหยังไวคุณผู้ชม เติมปุ๊บเข้าปั๊บคุณผู้ชมเว็บขั้นเทพนี่คือเติมสะดวกปลอดภัยไว้ใจขั้นเทพเลยคุณผู้ชมเติมเร็วมากเห็นปะกดรับไปเลยคุณผู้ชมนี่ได้มาแล้วคาตานะคุณผู้ชมครับนี่เราก็จะสวมใส่เลยคุณผู้ชมครับนี่อย่าลืมนะครับถ้าแสน sub พี่แจกเลยคุณผู้ชม ก็ มา โอ้โหข้อความเข้าเต็มเลยคุณผู้ชมหลังจากใช้เงินไปคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เก็บของบนนี้กัน ถามว่าเก็บทำไมครับพี่มันก็ต้องเอาขึ้นมาแท่นนะคุณผู้ชมครับไหนเคียว เอามาขึ้นแท่นว่านี่เคียวแล้วก็ คาตานะหาย เดี๋ยวเอาคาตานะมาขึ้นแท่นกันคุณผู้ชม ไหนอะ เจอแต่บัตรมูล สีม่วงโคโน่สีเขียว วารี ครบปีไฟสีฟ้านี่ไง นี่สลับกันชมเรียบร้อยผู้ชมนี่ได้มาแล้วแล้วเราก็ไปดูในคลังอาวุธผู้ชมนี่ ได้คาตานะใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยผู้ชมหลังจากที่เราว่านี่มา ซื้อมาผู้ชม ก็กิจกรรมคาตานะนี้ผู้ชมจะอยู่โหสวยเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องผู้ชม สวยกว่าที่คิด ออร่าสีแดง ผู้ชมเท่มาก ก็อย่าลืมนะครับถ้าถึงแสน sub ปุ๊บพี่แจก3เล่มเลยผู้ชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยผู้ชมไปพาเพื่อนไปติดตามด้วยแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงแสน sub พรุ่งนี้พี่มีแจกบัตรไกหน้าอยู่นะครับอย่าลืมไปรับได้ในวันพรุ่งนี้นะผู้ชมครับพรุ่งนี้พี่มีแจกบัตรไกหน้า5ใบนะครับผู้ชม ก็ไปดูกิจกรรมถัดไปกันเลยผู้ชมนี่ กิจกรรมนี้ผู้ชมที่เข้ามาผู้ชมนั่นคือ M121 AM1014 ผู้ชมลูกซองมังกรนั่นเองเข้ามาแล้วผู้ชมกลับมาแล้วผู้ชมทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมผู้ชมมีให้แลกเหมือนเดิมเลือก2ชิ้นนะครับที่เราไม่ต้องการออกไปแล้วก็สามารถสุ่มได้ผู้ชมครับเริ่มต้นที่9เพชรนะผู้ชมซึ่ง ผมมีหมดแล้วครับในตู้นี้เพราะว่าแม้แต่ลูกซองนี้ผมก็มีแล้วผู้ชมเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้สุ่มนะครับก็ ลองสุ่มกันดูผู้ชมสำหรับลูกซองนี้บอกเลยว่าแรงมากผู้ชมครับแล้วก็ท่าทางค่อนข้างเท่นะผู้ชมเลเวล7แต่ว่า เสียงเดียวคือรีกระสุนช้าผู้ชมครับแต่แรงผู้ชมก็คือง่ายว่าเมื่อได้มาพยายาม <laughs> อย่ารีกระสุนผู้ชมแต่ท่าทางมันเท่มากดู มีคนชอบใช้เป็นมังกรออกมาบินเป็นตัวผู้ชม คือบอกเลยว่าท่าเท่มากผู้ชมผมก็อยากจะอัพอยู่ผู้ชมเพราะผมอยากได้ท่าผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล4ผู้ชมครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับ skin ปืนนี้อยู่7วันผู้ชมครับสุ่มเริ่มต้นที่9เพชรนะครับถ้าใครดวงดีอาจจะได้9เพชรก็ได้ผู้ชมแต่ค่าอัพแพงมากนะครับเตือนไว้ก่อนเลยบอกเลยว่าถ้าเกิดเสื้อนี้จะโดนค่าอัพค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยหอคอยสมบัติอ๋ออันนี้ผมได้แล้วหมัดผู้ชม เห็นเขาว่าตู้ diamond มาใหม่ด้วยผู้ชมจริงๆก็อยากทำคลิปแยกนะแต่ว่า ไม่เป็นไรทำรวมมาเลยดีกว่าผู้ชมครับ นี่ผู้ชมครับตู้ diamond ใหม่ผู้ชมคราวนี้เป็นชุดผู้หญิงผู้ชม ชุดผู้ชายตู้นี้ผมสุ่มได้ไปแล้วคราวนี้ผมจะไปสุ่มชุดผู้หญิงบ้างผู้ชมจังหวะนี้จัดไป สีขาวเลี่ยง ตึบตึบตึบ เอาใหม่ ตูมตึบตึบตึบ เป็นไงผู้ชม20ใบไม่ออกผู้ชม เที่ยวก่อนผมออกเพราะเลข lucky ตันมาไม่ตันเนี่ยมันมี70แสดงว่าเลข lucky ผมไม่ตันช่วงนี้ผมออก ได้ท่าเก่ามา ได้ท่ามาอีกคุณผู้ชม25ใบคุณผู้ชมยังไม่ออกคุณผู้ชม26ไป โอ้โห27โอ้โหให้ตายสโลบินครับไม่ออกคุณผู้ชมแต่ว่าชุดผู้หญิงแลดูสวยคุณผู้ชมผมชอบนะ ถ้าเทียบกับชุดผู้ชายมันก็ดูสวยคุณผู้ชมมันดูแบบเป็นแนวตะวันตกดีคุณผู้ชมครับคือ ดูแฟนตาซีดีคุณผู้ชมครับผมว่าสวยนะคุณผู้ชมครับทรงผมก็เป็นสีขาวด้วยคุณผู้ชม ค่อนข้างสวยคุณผู้ชมสำหรับชุดกวีเนี่ยคุณผู้ชมครับค่อนข้างสวยงามนะคุณผู้ชมครับก็น่ามีไว้สะสมเหมือนกันนะครับจะสุ่มไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยนี่ เอาหินไปแลกเอาคุณผู้ชมครับประมาณนั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ กดผิด กิจกรรมนี้อยู่ถึง20วันคุณผู้ชมก็คืออยู่ถึงวันที่17มกราเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบก็ได้ครับค่อยๆสะสมตัว diamond มาสุ่มเอาก็ได้นะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ไปอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมไปดูร้านค้ากันดีกว่า ตอนนี้คุณผู้ชมครับมีเพชรแล้วเฮ้ย เดี๋ยวผมจะซื้อนี่ไปสุ่มดิ จัดตัวไปอีก20ใบดีไหมเนี่ย260เลยโอ้โหแพงเหมือนกันเนี่ย จะหาอัพ MP0 ก็ เฮ้ยนี่ดีกว่าครับที่อัพไอ้นี่ ซองมังกร นี่ถ้าเกิดใครสุ่มซองมังกรในตู้นะมาซื้อที่อัพที่นี่ได้คุณผู้ชมที่นี่มีที่อัพขาย แต่ว่าเฮือ ที่อัพสกาผมอัพไปเลเวล6แล้วผมไม่อยากอัพต่อคุณผู้ชมผมอยากได้แค่นั้น ผมซื้อตัวอื่นดีกว่าผมอยากอัพตัวอื่นให้เป็นเลเวล6เหมือนกัน เฮือซื้อชุดผู้หญิงได้คุณผู้ชม ไม่เอาดีกว่าไม่อยากได้คุณผู้ชมโอเคนะครับ ดูที่ปืนผมอัพได้เปล่า โอ้โหไข่100กว่าคุณผู้ชม ใจจริงอยากอัพตัวนี้มากที่สุดเลยแต่ว่า มันไม่มีมาขายทีคุณผู้ชมครับตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้ใกล้ถึงเลเวลละ ไข่80เพชร จะได้เลเวล5เอาไว้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมไว้ซื้อมาทำอัพเลเวล6ทีเดียวเลย ส่วน MP 0เลเวล6ยังขาดอยู่คุณผู้ชมครับ สองตัวนี้เลเวล6แล้วผมก็เลยไม่อัพต่อคุณผู้ชมเพราะว่าที่ผมไม่อัพต่อเพราะว่าผมยังไม่อยากได้ท่านะครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้คาตานะใหม่ก็สวยงามคุณผู้ชมค่อนข้างสวยนะคาตานะหิมะเนี่ยถ้าใครนะครับอยากได้ฟรีคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกเลยคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้นะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าผู้ติดตามถึง100,000 sub ภายใน5วันนี้คุณผู้ชมก่อนที่กิจกรรมคาตานะจะไปผมจะแจกคาตานะฟรี3เล่มคุณผู้ชมครับเพื่ออาจมี4ก็ได้คุณผู้ชมครับไม่แน่คุณผู้ชมดูก่อนนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดไวจริงๆแบบเร็วมากๆคืออาจจะ4เลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ลุ้นได้ทุกคนคุณผู้ชมอยากได้ฟรีติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชม